เอากำไรกำไรเมืองบาดาลมาให้เมื่อกี้ ขอกุญแจเลยค่ะกุญแจมาเดี๋ยวไปวางใส่แล้วโทรศัพท์กุญแจ อ่าโทรศัพท์แม่อยู่ไหนโทรศัพท์ อันนี้ก็แม่เท่ากันหรือเปล่างามใช่ปะอันนี้เท่ากันมาที่ลงตรงนี้ได้ไหม พี่ ปัด กำไรบาดาล ไม่ไม่ต้องผูกข้างบนนี้ทีมาเชื่อมสายสิญจน์ในรถเรามีสายสิญจน์ได้อะเชื่อมมาจากวัดหลวงพ่อ
คุณพ่อปู่หลักเมืองกรุงเทพมหานครท่านเป็นเจ้าของประเทศท่านเป็นเจ้าของผืนแผ่นดินสยาม ปัจนั้นไม่ว่าจะบวงสรวงที่ไหนกราบทูลเชิญทุกครั้ง มาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อไพบูลย์ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบหก เป็นเวลา สี่สิบ ปี นะคะแล้วก็ได้มาทำพิธีบวงสรวงถวายหลวงพ่อนั้น เป็น จะบอกว่าเกือบพันครั้งก็ได้นะคะทุกท่านขาเมื่อวันนี้ท่านละสังขารไปแล้วแต่ด้วยบุญบารมีทุกทั้งหลายทั้งปวงท่านยังฝากเอาไว้ในโลกมนุษย์คุณงามความดีและคำสอนทั้งหลายไม่เคยห่างหายไปไหน ลูกจะสร้างคุณงามความดีตามที่หลวงพ่อได้สั่งสอนและก็สร้างบุญกุศลตราบชั่ว ชีวิตจะหาไม่ค่ะทุกท่านคะบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมหามงคลฤกษ์แล้วกราบขออาราธนานิมนต์ ท่านพระอาจารย์เจ้าอาวาสวัดไตรรัตน์วนาราม ท่านพระครูปลัดประดิษฐ์ปะคุโน เชียงขวางเจ้าคณะตำบลอาสามารถเจ้าอาวาสวัดไตรรัตน์วนาราม ตำบลบ้านกบตำบลอาสามารถอำเภอเมืองจังหวัดนครพนมจุดเทียนชัยจุดความสว่างไสว จุดความเจริญรุ่งเรืองจุดความสำเร็จและจุดแสงแห่งธรรมให้สว่างไสวและเบื้องลือไกลไปทั่วประเทศและต่างแดนค่ะกราบขอราธนานิมนต์ค่ะพระอาจารย์ค่ะ
เอ่อคุณพ่อคะเชิญ ถวายเทียนชนวน เดี๋ยวให้ท่านจุดเทียนนี้ให้พระอาจารย์เจ้าวาดจุดเทียนนี้นะคะ ถวายพระอาจารย์จุดเทียน ถวายพระอาจารย์ ถวายครูบา แล้วพ่อจุดเลยจุดเลยค่ะจุดได้เลยค่ะ ค่ะเพราะว่าท่านเป็นเจ้าเจ้าอาวาสท่านเป็นเจ้าของหน้าที่แห่งนี้ทุกอย่างนะคะพอรับเลยค่ะ กราบขอบพระคุณค่ะท่านค่ะ ค่ะนิมนต์ค่ะครูบาคะจุดเทียนความสำเร็จ
เจ้าคณะตำบลเรณูค่ะ
เจ้าคณะตำบลท่าน
ท่านพระครูปลัดพรเทพค่ะพระครู
แล้วไม่ได้ เอาถูก สาธุค่ะขอบพระคุณค่ะ
ประกาศหน่อยนะคะประกาศ
พระอาจารย์จุดเทียนนี้เลยค่ะจุดเทียนความสำเร็จทั้งสองเล่มเลยค่ะ
และกราบขอทูลเชิญ เจ้าที่เจ้าทางพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายที่ปกปักรักษาณวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้ ขอได้โปรดเสด็จมารับเครื่องสักการะบวงสรวง และเมตตาประทานพรณโอกาสบัดนี้ด้วยเทอญ ภายใต้ร่มบารมีธรรม แห่งท่านพระเดชพระคุณ พระพรหมวชิรคุณ หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล ขอได้โปรดรับทราบในกุศลเจตนา ของลูกศิษย์ของหลวงพ่อทุกคน ขอน้อมถวายบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่จะได้กระทำทอดกฐินสามัคคีณวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้ ขอดวงจิตของหลวงพ่อโปรดรับทราบและโปรดรับบุญกุศลทั้งหลายทั้งปวงที่ลูกๆจะน้อมถวายหลวงพ่อ ในวันนี้และพรุ่งนี้ด้วยเทอญ สรัชชังสาเสนังสะพาน ทุง นรินทังบริตานุภาโวสัทธารักขตุ ต ภริตวานเมตังสเมตัง ทัทาน ตัง อวิคิตจิตาปริตังพนาน โต สัพเพกาเมจรูเปคิริสิขรตเต จันตลิเค วิมา เน ทีเประเทจคาเมตรุวนคาเม เคหะวัตถุมหิเข เต ภุมมาจยานดุเดวานทลาทะลวิสเม ยักขคันทัพพนา หาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรัตนังสาธโวเมสุนาน โต ธรรมสาวนกาโล อายัม พาทาน ตา ธรรมสาวนกาโลอายัมพาทาน ตา ธรรมสาวนกาโลอายัม พาทาน ตา ขอเรียนเชิญคณะศรัทธาผู้มีบุญทุกท่านร่วมกันสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยพร้อมๆกันนะคะเพื่อให้บังเกิดความเป็นสิริมงคล ก่อนที่เราจะได้น้อมถวายเครื่องสักการะบวงสรวงในอันดับต่อไปนะคะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุทธัสสะ อิติปิโส ภะคะวะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิช จารณสัมปันโน โลกวิทูอนุตตโร ปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธ ภะคะวาติ สวากขา โต ภะคะวะตา ธัมโม ทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอ ปัจจ ตังเว ทิตาโพ วินยู หิติ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ อุชุปฏิปันโน สาวังกสังโฆ ยายาปฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ สา มีจิปฏิปันโน ภะคะวะโต สังโฆ ยะทิทางจันตราริปุริสายุคานิอัตถาปุริสาบุคาลาเอสาภะคะวะโต วังกสังโฆ อาหุนายโย ปาหุนายโย ทัก นายโย อัญชลีการณิโย อนุตตรัง เขตังโลกาสา ติ อันดับต่อจากนี้จะได้กล่าวถวายองค์การ เพื่อกราบทูลเชิญพระเมตตาบารมี แห่งองค์มหาเทพมหาพรหมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่เคยได้รักษาประเทศ แก้ไขเหตุเดือดร้อนนานา อีกทั้งบรรดาทหารทหารและไพร่ พล ผู้สละกายตนเพื่อประเทศชาติพร้อมด้วยบริวารทั้งหลายที่ปกปักรักษาณวัดไตรรัตน์วนาร มแห่งนี้ได้โปรดมาร่วมพิธีเพื่อความสวัสดีแก่ปวงข้า ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายเครื่องสักการะบูชา อันมีบายสี ขนมผลไม้รสโอชาพร้อมสรรพสิ่งนานา ทั้งธูปเทียนชวลาและ ดอกไม้ ขอท่านทั้งหมดจงเปรมปรีสิ่งใดไม่ประสงค์เกินหรือขาดไปบ้างขออย่าสร้างซึ่งเมตตา สิ่งใดไม่สบอัจฉา โปรดกรุณาประทานอภัยขอพระบารมีองค์พระศาสดา อานุภาพพระธรรมาและพระสงฆ์ตลอดจนพระเมตตาบารมี แห่งพรหมเทพเทวาทั้งหลายอีกทั้งเทพสุรารักษ์อันศักดิ์สิทธิ์และพระเมตตาบารมี ของท่านพระเดชพระคุณพระพรหมวชิรคุณ หลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโล และเมตตาบารมี แห่งหลวงปู่คำพันธ์เทพเจ้าแห่งลุ่มน้ำแม่โขงแห่งนี้ขอทรงโปรดอภิบาลรักษา ท่านพระครูประหลัดประดิษฐ์ปะคุโนเทียงฟ้า และท่านพระครูประหลัดพรเทพจักกะวัทโร ตลอดจนคณะศรัทธาผู้มีบุญทุกทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้ขอให้ได้สมประสงค์ ในสิ่งจำนงที่ขอไว้ ขอให้ได้ทรัพย์ที่ประเสริฐเป็นสิริมงคลเลิศแก่ปวงข้า ภัยร้ายอย่าได้มาพบผ่านทำกิจการใดๆขอให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าในหน้าที่การงานอริ ศัตรูแพ้พ่ายขอให้มีความมั่งคั่งสมบูรณ์พูนสุขทุกโศกโรคภัยมลายสิ้น ให้เกษมสุขสำราญฤทัยปราศจากปัญหาและอุปสรรคต่างๆกราบขอพระเมตตาจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระเมตตาบารมี แห่งองค์มหาเทพมหาพรหมตลอดจนเมตตาบารมี แห่งอดีตบูรพกษัตราธิราชเจ้าทุกพระองค์ และเทพยดาทั่วทั้งจักรวาลลูกกราบขอทูลเชิญเสด็จมาร่วมอนุโมทนา ในมหาทานบารมีงานทอดกฐินสามัคคีณวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้ในวันที่ ยี่สิบหก เดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และกราบขอพระเมตตา เสด็จมาร่วม สร้างทานบารมีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้า ขอเป็นสะพานบุญกราบขอทรัพย์แห่งโลกบาดาล ขอทุกๆพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา ประทานทรัพย์อันประเสริฐเพื่อมาอุดหนุนค้ำจุนพระพุทธศาสนา ให้เจริญรุ่งเรืองตลอดชั่วนิจนิรันดรณวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้เพื่อที่จะได้สร้างซุ้มประตูและกำแพงวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้ขอปวงเทพยดาและโลกบาดาลทุกทุกพระองค์ทรงโปรดพระเมตตา ประทานทรัพย์อันประเสริฐให้บังเกิดขึ้นกับศรัทธาผู้มีบุญทุกทุกท่าน ที่ได้มาร่วมงานในวันนี้สิทธิกิจจัง สิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจจัง ขอคำอธิษฐานทั้งหมดนี้ของปวงข้า จงสำริดทีพ้น จงสำริดทีพ้น จง สำริดทีพ้นสำเร็จด้วยพระบารมีทุกท่าน เทอญ เรียบร้อยแล้วนะคะค่ะและในวันนี้ เราจะได้ไปร่วมกันน้อมบูชา องค์ท่านพ่อปู่พญาศรีสัตตนาคราชที่ลานนาคราชนะคะหน้าแลนด์มาร์คเป็นการกราบขอบพระคุณที่ท่านพ่อปู่พร้อมด้วยโลกบาดาลได้เมตตาประทานทรัพย์อันประเสริฐ
ได้ระบอก
ซื้อไปให้เมียแล้วหนึ่งอัน
แล้วผัวเหรอผัวก็ต้องติด
รักษา
ลำบวงสรวง ลำพรยกยอ พรผู้เทวา สะดุดไทยสะดุดรัก
บัดนี้เราได้น้อมนำถวายเครื่องสักการะบวงสรวงแด่ปวงเทพธีราเทพาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายเป็นที่เรียบร้อยอันดับต่อจากนี้ขอเรียนเชิญทุกท่านกล่าวคำลาเครื่องสักการะพร้อมๆกันนะคะเสสัง มังคลา ยาจามะ ข้าพเจ้ากราบขออนุญาต ลาเครื่องสักการะบวงสรวง ที่ได้น้อมนำมาถวาย แด่พรหมเทพเทวา และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ขอทรงโปรดพระเมตตา ประทานอนุญาต ให้ได้รับสิ่งของเหล่านี้ เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อความเจริญรุ่งเรือง เพื่อความมั่งมีสีสุข และเพื่อความสำเร็จทั้งหลาย ขอให้บังเกิดขึ้น กับวัดไตรรัตน์วนารามแห่งนี้ และขอให้บังเกิดขึ้น กับข้าพเจ้าทั้งหลาย และครอบครัว ตลอดกาลและนานเทอญ ข้าพเจ้าขอแผ่เมตตานี้
เจ้าขอแผ่เมตตานี้
ไปโดยรอบ
ไปโดยรอบ
สุดขอบจักรวาล
ขอบจักรวาล
อนันตจักรวาล
จักรวาล
ไปยังทิศทั้งแปด
ไปยังทิศทั้งแปด
เบื้องบนถึงพรหมโลก เบื้องล่างถึงมหาเวจีนรก ใต้สมุทรสุดก้นบาดาล และข้าพเจ้าขอแผ่บุญกุศลนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูบาอาจารย์ เจ้ากรรมนายเวร ญาติสนิทมิตรสหาย ผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เทพาอารักษ์ทั้งหลาย ตลอดทั้งเจ้าที่เจ้าทาง ที่ปกปักรักษา ณสถานที่แห่งนี้ และที่บ้านของข้าพเจ้าด้วย ขอได้โปรด มาร่วมอนุโมทนา ท่านใดที่ได้รับทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านใดที่ได้รับสุข ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ขออานิสงส์ แห่งการสร้างทานบารมีครั้งนี้ จงนำมาซึ่ง ความสุขความเจริญรุ่งเรือง ความสำเร็จในสิ่งที่ปรารถนา และขอให้ข้าพเจ้า จงสำเร็จประโยชน์ ในสิ่งที่มุ่งหวัง ตลอดกาลและนานเทอญ สาธุสาธุสาธุขอบุญจงเป็นผลสำเร็จขอทุกท่านรวยทรัพย์รวยสุขนะคะปรารถนาสิ่งใด ก็ให้สำเร็จสมความปรารถนาที่รวยอยู่แล้วขอให้รวยกว่าเดิมเป็นร้อยเท่าพันทวีสุขกายสุขใจเจริญรุ่งเรืองตลอดไปชั่วนิจนิรันดรนะคะทุกท่านคะเป็นพรจากหลวงพ่อไพบูลย์สุมังคโลค่ะทุกท่าน